มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ ครึ่งเวลาแรกเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มีชัยเฟอร์นิเจอร์ได้ก่อนจากหมายเลขเก้าครับยิงจุดโทษเข้าไปครับ จันทรัตน์บุญพันธ์และ ราชภัฏกำแพงเพชรก็ได้จุดโทษเหมือนกันจากหมายเลขยี่สิบสาม ยี่สิบสามนี่ก็อาจารย์ภูมิสิทธิ์สัจจะหัตยาสนนะครับ ผู้ตัดสินในสนามทวีศักดิ์ทองตาผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่ง จิรายุสิริวัฒนกุลครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สอง อาณาวินนฤสุขผู้ตัดสินที่สี่สุพันธ์คำนิน ผู้ดำเนินงานการจัดการแข่งขัน ชมรมฟุตบอลบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เป็นแม่งานนะครับร่วมกับทุกทีมครับวันนี้เจ้าภาพการได้แก่ทีมสาธารณสุข มอบหมายให้กับ คุณรัฐพงศ์วิมานสา มา ดูแลการจัดการแข่งขันนะครับ คู่ต่อไปมาถึงแล้วก็เตรียมตัวเลยนะครับพระโรจน์โฮมโปรพบกับตำรวจกำแพงเพชรนะครับ แชมป์ เอฟ เอ ครับตำรวจกำแพงเพชรครับปีที่แล้วและพระโรจน์โฮมโปรแชมป์ลีกหน่วยงาน ปีที่แล้วเช่นกันนะครับแชมป์ชนแชมป์ เริ่มนะครับ ถึงเวลาหลังธีรวัฒน์ให้ชัยยันฤทธิมนต์ออกขวามาให้ ธีรวัฒน์ขุนแผนวิ่งเข้ากลางมาให้กองเกียรติ กองเกียรติเปิดยาวมาแต่ อานนท์ปลื้มเนตรของราชภัฏกำแพงเพชร ออกขวาไป มนตรีต่อให้อานนท์อานนท์ตวัดต่อไปตวัดชัยบุญสิริออกไปครับ บอลทุ่มของราชภัฏกำแพงเพชร อานนท์ปลื้มเนตรครับจะทุ่มลูกนี้ขึ้นมา อานนท์มาให้ดรพิชาบังพลิกมาได้ไหม โดนเข้าด้านหลังฟาวครับ ฟรีคิก อานนท์ปลื้มเนตรครับจะเล่นลูกนี้ขึ้นมา อานนท์เปิดยาวมาหน้าประตู ผู้ตามตัวนี้ไม่คงมานี่รับหลุดมา จีบหนีออกมาได้แถวสอง โดนสกัดออกมาได้ก่อนครับ ขวัญตักไป เอาสมศักดิ์เกี่ยวมายิงทันทีครับแม่ตรงตัวนิมิตคงประเนตผู้สาประตูรับไว้ได้ครับ ครูนิมิต เตะบอลมา ชัยยาลิธิมนต์มงสะบัดมาให้พิทูลศิริมนต์มงต่อให้พิชาติตวัดต่อมาทางกลับขวา ให้กับร้อยตำรวจเอกธีรวัฒน์ขุนแผน ธีรวัฒน์ ล็อกเข้ามา โจนแสนฤทธิ์ผู้ตัดสินทวีศักดิ์ทองตา เชียร์ลูก ฟรีคิกของฝั่งทีม มีชัยเฟอร์นิเจอร์ ผู้เล่นก็เริ่มทยอยมาเต็มทีมครับมีชัยเฟอร์นิเจอร์ ชัยยันฤทธิมนต์จะเป็นคนเปิดนี้ขึ้นไปครับ ชัยยัน หญิงยอดผู้สาวตูรับไว้ได้โอ้โหคาเลยครับตรงนี้ อภิชาติ เริ่มเปิดเกมใหม่ครับเสน่ห์ก็ล่อออกขวามาให้มนตรีประชุม มนตรีเปิดมาให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์จักรพันธ์ วัดเปิดมาให้ดร.พิชาแตะลบ ไม่ผ่านปรีชาบุญพึ่ง ให้ธวัชชัย จิ้มไปได้ครับตรงนี้สมศักดิ์พวงใส เหลียงจี้เข้ามายาวไปครับแม่ตรงนี้ โดนตัดได้ครับ กองเกียรติมาให้ชัยยัน ออกขวามาให้ปรีชาบุญพึ่ง ปรีชาเปิด ออกขวามา ผู้ช่วยผู้ตัดสิน จิรายุสิริวัฒนพลยกธงเป็นลูกล้ำหน้า อาจารย์บุญวัฒน์ศรีวังราชเปิดมาให้ภูมิสิทธิ์ ไม่ผ่านสายยันนินใจ เอาบอลไม่ออกครับตรงนี้ ภูมิสิทธิ์ ภูมิสิทธิ์เปิดได้ไหมตรงนี้แต่ไปเส้นหลัง ออกเส้นหลังไปตรงนี้ หรือไม่กงวันนี้ครับผู้สาตัวผมมีชัยเฟอร์นิเจอร์ เปิดตรงนี้ขึ้นมา หยอดให้ชัยยันฤทธิมนต์แม่เปิดแม่นเลย ชัยยัน เปิดสายกอยออกขวาให้กับธวัชชัยต่อที่ชัยยันฤทธิมนต์อีกครั้งหนึ่ง ชัยยัน เปิดมาเอาลูกนี้หลุดมาถึงอภิชาติอภิชาติไหลออกซ้ายพิทูลแตะเข้าขวามา พิทูลโฉบมาไม่ผ่าน อาจารย์บุญวัฒน์ศรีวงราช เคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับตรงนี้ ครึ่งหลังก็คงจะแก้เกมกันมาเป็นที่เรียบร้อย เป็นลูก ออกเส้นหลังก็จะเป็นลูกเตะมุมครับ จากถวันจากต้น จากคนปล่อยนี้ขึ้นมา จากถวันจากต้น ถวันเปิดมา โหม่งข้ามคานครับพิทูลศรีระบุตร เสน่ห์ก็ระหว่างผู้รักษาประตูของราชภัฏกำแพงเพชร ตั้งลูกให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ อาจารย์ จักรพันธ์หวาจ้อย จักรพันธ์เปิดออกมา เอาลีสมศักดิ์พวงสายตัดบอลได้กระชากเร็วไปสมศักดิ์สมศักดิ์จิ้มไปแม่ตรงนี้ไม่ทันเลย อยากได้ไหมภูมิสิทธิ์มายิงโอ้โหนิมิตโคนี่พุ่งปากได้ครับตรงนี้ บอลกำลังจะพุ่งเข้าประตูอยู่แล้ว โอ้โห เสียโอกาสได้ดีครับภูมิสิทธิ์สัจจะยาสมแต่นิมิตโคนี่ไม่พลาดครับตรงนี้ อาจารย์ภูมิสิทธิ์สัจจะหัตยาสมจะเปิดลูกนี้ขึ้นไป ตกมงกันอยู่ครับปรีชาเพียงมาให้กับร้อยตำรวจธีรวัฒน์ขุนแผน ธีรวัฒน์เปิดไกลมาให้อภิชาติ ไปได้ไหมลูกนี้ วิวัฒน์สี่ของลาคืนหลังไปตรงนี้ทันไหม อย่างทันอยู่ครับ เปิดย้อนกลับมา ไปธีรวัฒน์ขุนแผน จ่ายเข้ากลางไป ดรอมรวัฒน์ภูมิชิตตัดบอลได้ก่อนครับตรงนี้ดรอมรวัฒน์ออกขวา จักรพันธ์กลัวล้ำหน้าวิ่ง บุกเข้ามา สายันใหญ่ สายันออกข้างไหมแต่ว่าชัยกุลสิริ ว่าชัย เปิดให้สายันฤทธิมนต์สายัน หยอดมาทางขวาให้กับร้อยตำรวจธีรวัฒน์ขุนแผน ธีรวัฒน์หยอดไป วิทูลมงซ้ำอีกทีโอ้โห ลูกนี้ โอ้โห จังหวะแรกเซฟได้จังหวะที่สอง สกัดมา เข้าทาง ชัยยันฤทธิมนต์ สองหนึ่ง เริ่มกันต่อครับ ดร.พิชา ออกขวาไปให้อานนท์ปื้มเนตร อานนท์ฝากไว้ที่มนตรีประชุมตักคืนไปให้อานนท์นวชาออกขวา ไม่ทันครับตรงนี้บอลออกมาก่อน บอลทุ่มของ มีชัย สายันเสน่ห์ช่วยยินทุ่งเข้ามา โอ้ ล้มลุกคลุกไปด้วยกันทั้งคู่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จักรพันธ์หวาจ้อยครับเตรียมตัวเปิดนี้ขึ้นมา จักรพันธ์ยอดมาหน้าประตูโอ้โหลูกนี้ปั๊บเต็มเต็มไหมโอ้โห ขวัญพิกุลทอง ไม่รู้ว่าลูกแรกในชีวิตหรือเปล่า โอ้โห เต็มเต็มแต่เสมอได้อย่างสนุกเลยครับคู่นี้ สายเต็มเต็มเผาขนเลยครับลูกนี้ สองเท่าแล้วครับ อ้าวเกี่ยวอะไรกองเกียรติน้อยเกียรติจ่ายแล้วก็กลางไป สินบอกไม่ฟาวเล่นบอลด้วยกันทั้งคู่ ออกข้างมาขวัญพิกุลทอง ขวัญจะแตะรอดวางขากองเกียรติไม่ได้ตรงนี้บอลไปหาผู้ช่วยศาสตราจารย์จักรพันธ์หวาจ้อยกระชากมา โซโล่ยาวมา โดนสกัดได้โดยกองเกียรติขวาขวามา ร้อยตำรวจธีรวัฒน์ขุนแผนจ่ายขึ้นมาให้พิทูลควบเร็วออกมาทางขวาเดี๋ยวอาจารย์วชิระวิ่งประคองมาวชิระพิมพ์ทอง เปิดเข้ามา ติดมนตรีประชุม มนตรีเอาตรงนี้ปั๊บออกซ้ายมา ให้กับอาจารย์สวรรค์ล็อกเข้าซ้ายสวรรค์ยิงปั๊บโอ้โห โอ้โหลูกนี้ไม่มีใครคิดเลยว่าจะเข้า โอ้โห โอ้โห อาจารย์สวรรค์ก็งงเข้าไปได้ยังไง สาม สองครับโอ้โห หายใจลดต้นคอเลยครับ สามสอง เล่นกันได้สนุกครับคู่นี้ ดรพิชาจอดให้สมศักดิ์วงใส ไม่ผ่านสายยันนินใหญ่ สกัดทิ้งยาวไว้ ผู้ต่อไปพระโรจน์โฮมโปรพบกับตำรวจกำแพงเพชร มาแล้วก็เตรียมตัวได้ ราชภัฏบุกหนักไหมทางกาบขวา มีกงนี่ออกเร็วทางขวาให้กับปรีชาบุญพึ่งต่อที่ร้อยตำรวจธีรวัฒน์ขุนแผน ธีรวัฒน์เข้ากลางให้ชัยยันฤทธิมนต์ ชัยยันขวามา ให้ธีรวัฒน์ขุนแผน โยกหลังไปโอ้โหตรงนี้อภิชาติ เอาตรงนี้อภิชาติ ไหลขวามาให้กับพิทูลศรีบุตร บุญวัฒน์เคลียร์ทิ้งออกมาได้ทันครับตรงนี้ ใจหายใจคว่ำทั้งฝ่ายรุกและฝ่ายรับ สามสองครับมีชัยเฟอร์นิเจอร์นำอยู่สีขาวขีดแดง สีส้มชมรมฟุตบอลบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร แต่มุมของมีชัยเฟอร์นิเจอร์ ร้อยตำรวจธีรวัฒน์ขุนแผน เปิดยอดไปหน้าประตูพิทูล เกี่ยวไม่ทัน จานถวัน ไหลสั้นมา กล้องเกียรติยิงไกลแม่ตรงนี้ไม่ผ่านจางบุญวัฒน์ศรีวังราชสกัดมาติดสายยันดินใหญ่ของมีชัยปาดย้อนสวนกลับไป กล้อง รับไว้ได้ครับตรงนี้ เสน่ห์ก็ล่อผู้สาวโตไหลสั้นมา อาจารย์บุญวัฒน์ศรีวังราช บุญวัฒน์มาตรงนี้ แต่ธวัชชัยภูลศิริ สวัสดีครับสจ ธวัชชัยเข้ากลางมาให้ชัยยันฤทธิมนต์ ชัยยันมาที่ปรีชาบุญพึ่งปรีชา ให้กองเกียรติคืนหลังไป สมศักดิ์พงษ์สายตามประกบติด ไม่ผ่านธวัชชัยเปิดมาติดภูมิสิทธิ์บอลยังไม่ออกครับ มนตรีมาให้กับภูมิสิทธิ์ มนตรีเติมมาทางกาบขวา มนตรีหยอดมาหน้าประตูไม่มีใครติดปรีชาบุญพึ่งเขี่ยทิ้งยาวสวนกลับมา เป็นอาจารย์ถวันเอาบอลลงมา ไหลมาให้กับปรีชาต่อที่ชัยยัน ชัยยันฤทธิมนต์ แหมวิชาออกขวามาร้อยเอกธีรวัฒน์ขุนแผน ไม่ผ่านขวัญพิกุลทองสกัดไป ติดดรกมลวัฒน์ไหม เขี่ยออกมาได้ครับ ขวัญมงต่อไม่โดนเต็มๆครับ เขี่ยไปที่สองจังหวะที่สองได้ครับปรีชาตักออกซ้ายให้ถวันขอออกกลางมาให้กับชัยยันฤทธิมนต์ชัยยันล็อกขวาชัยยันแต่งไหลออกขวามา ให้กับพิทูลไม่ทันตรงนี้ บอลออกข้างไปก่อน เหลือกี่นาที ประมาณสัก ครึ่งละสามห้า ตอนนี้เข้าได้ประมาณสักสิบสามสิบสี่นาทีแล้ว ดร.พิชาแตกสายก้อยมาขวัญเขียนทิ้งยาวเปิดไปให้ครับ สมศักดิ์พวงใสให้สายัน สายันนินใจ สกัดเราข้ามมา ให้ร้อยตำรวจเสน่ห์ตัวอิน มาที่ปรีชาให้กองเกียรติ เอาผู้ช่วย จักรพันธ์หมาจ้อยเข้าขวาเขาจังหวะนี้ ร้อยตำรวจเอกเสน่ห์ทั่วอินครับจะเป็นคนเปิดลูกนี้มา เสน่ห์ทั่วอิน เปิดมาไปอาบุญวัฒน์ให้ดร.อมรวัฒน์ภูวิชิต สกัดสวนมาติดกล้องเกียรติอ้าวจักรพันธ์ โดนเข้าแซะด้านหลังนิดนึง วิชิตของราชภัฏกำแพงเพชรตามอยู่ครับสองต่อสามเล่นสั้นไว้ดร.พิชา พิชาเปลี่ยนออกซ้ายมาให้ขวัญพิกุลทอง ขวัญฝากคืนมาให้กับดร.พิชาเปิดยาวให้สมศักดิ์พวงใส สมศักดิ์ทันไหมตรงนี้ เอาบอลลง ร้อยเอกเสน่ห์ทุยมาให้พิทูลแต่ให้ชายัน ชายันกระชากมา ออกขวา ให้วิชา วิชาจ่ายที่ว่างมาชายจัน ไม่ผ่านมนตรีประชุมเคลียร์ทิ้งออกมาได้ทันครับตรงนี้ บอลทุ่มของมีชัยเฟอร์นิเจอร์ ร้อยตำรวจธีรวัฒน์ขุนแผนทุ่มให้อภิชาติชาติพลิกไปได้ไหม จาวชิระพิมพ์ทอง สกัดออกมา ธีรวัฒน์ขุนแผนครับ ขึ้นมาให้กับไปชาบุญพึ่งปาดยอไปหน้าประตู เอาบอลหลุดไปถึงแต่ข้อขวาเต็มเต็มเลยโอ้โห สวรรค์จันต้น มาประตูหลุดกรอบออกมาสกัดจังหวะแรก จาถวันซ้ำไม่เหลือซากครับจังหวะนี้ ขึ้นนำเป็นสี่ต่อสองครับ คู่แรกครับครึ่งทางของครึ่งเวลาหลัง มีสี่คู่นะครับวันนี้จบคนนี้เลยไพโรจน์โฮมโปรพบกับตำรวจกำแพงเพชร แชมป์ลีกหน่วยงานปีที่แล้วกับแชมป์เอฟเอคัพปีที่แล้วเช่นกันครับ แชมป์ชนแชมป์เลยครับคู่ต่อจากนี้ พิทูลศรีนบุตรออกขวาธีรวัฒน์ขุนแผน โอ้โห ยิงโอ้โห สกอร์ไหลเลยครับจังหวะนี้ของมีชัยเฟอร์นิเจอร์ โอ้วิ่งเบียดอาจารย์บุญวัฒน์ศรีวงราชเบียดไม่อยู่ครับตรงนี้ ร้อยตำรวจธีรวัฒน์ขุนแผนยิงประตู ขึ้นนำอีกเป็นห้าต่อสองครับ อ่าพัก cooling break ด้วยใช่ไหม เออก็นำอยู่ครับมีชัยเฟอร์นิเจอร์ ห้าประตูต่อสอง คู่ต่อไปไฟโรโฮมโปรพบกับทีมตำรวจกำแพงเพชร ตอนนี้ทั้งสองทีมก็มากันแล้ว